อีกหนึ่งเคสปัญหาภาษีครับผมจริงๆก็ไม่เรียกว่าปัญหาก็ไม่ได้
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ บางคนอาจจะมองว่าเป็นการลงทุน
อืม
เพิ่มมูลค่า
อืมอืม
นั่นก็คือการที่เราซื้อทรัพย์สิน
อืม
หรือของสะสมบางอย่าง
อืม
เข้ามา ล่าสุดเพิ่งเป็นประเด็นกันเลยนาฬิกานาฬิกาอ่าสมมุติคำถามก็คือถ้าเราซื้อทรัพย์สินหรือสิ่งของบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราซื้อวันนี้แล้วมันเก็งกำไรได้
อืม อ่า อืม
เข้ามาในชื่อของบริษัท
อืม
เช่นนาฬิกาของสะสมเลยก็ตามที่เรารู้สึกว่าราคามันจะเพิ่มมูลค่าขึ้นไปได้คำถามคือมันสามารถทำได้ไหมก่อนข้อที่หนึ่งในเชิงบริษัท
อืมอืม มันทำได้อยู่แล้วคือหลักการมันไม่ได้มีอะไรก็คือคุณก็เอาเงินที่คุณมีในทรัพย์ในบริษัทไปซื้อเพื่อลงทุน
อ่า อ่า ครับ
หรือถ้าไม่เป็นของสะสมคุณจะไปลงทุนในกองทุนในหุ้นอะไรก็ได้นะ
อ่า ซื้อทองซื้ออะไรได้
อ่าได้หมดคือคือเขาไม่ได้มีข้อห้ามในการทำ
อ่า ครับ
อ่าอันนี้คือหลักการ
อ่า อ่า
กำไรเกิดขึ้นจริงไหมก็เกิดขึ้นจริงแต่อันนี้คุยปัญหาเลยไหมเราเข้าเรื่องไงนะ
อ่า ได้เลยครับเข้าเรื่องเลยครับผม
เออปัญหาคือตอนคุณซื้อมาเท่าไหร่อ่ะสมมติเอาเอานาฬิกาจานสมมติว่าจานเอาเงินบริษัทไปซื้อนาฬิกา
อ่ะสามแสนบาทสมมุติ
สามแสนตึ้งออกไป
อ่า
จะเห็นว่านาฬิกาเนี้ยมันเป็นของบริษัทเขาเรียกว่าถ้าเรียกเป็นภาษาบัญชีเรียกว่าสินทรัพย์
ครับผม
สามแสน
อ่า
ตั้งไว้อยู่
ครับ
อันนี้คือราคาทุน
อ่า
ผ่านไปกี่ปี
สมมุติอ่ะห้าปี
ห้าปี
อยู่ๆปีนี้ดีดไปสักแปดแสน
อืม
อ่า
อ่าถ้าดีไปสักแปดแสนเนี่ยอันนี้จุดที่มันต้องระวังมีสองจุดนะพอเราซื้อสินทรัพย์เข้ามาบริษัทเนี่ยมันควรจะเป็นสินทรัพย์เพื่อการใช้งาน
ครับ อ่า
อ่าถ้ามันเป็นในมุมบัญชีมันจะมีอันนึงคือต้องซื้อเป็นอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนอันนี้อีกแบบนึงอ่าแต่ในเคสนี้เป็นสินทรัพย์
อ่า ครับ
คุณบอกคุณซื้อนาฬิกามาแปลว่าคุณต้องการใช้งานในบริษัทอ่าคุณอาจจะมีข้อบอกว่าใช้เพื่อใส่ให้ผู้บริหารรู้สึกอ่าอะไรว่ากันไป
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
พอมันมีคำว่าสินทรัพย์เนี่ยมันจะถูกตัดตามอายุการใช้งาน
อ่าค่าเสื่อมอ่า
ก็เรียกค่าเสื่อมเหมือนเดิมอ่าเหมือนเดิมสามแสนเมื่อกี้ใช่ไหมตัดแบบทั่วไปก็อาจจะบอกตัดห้าปี
อ่า
ก็จะเป็นรายจ่ายบริษัทได้ปีละหกหมื่น
อ่า
อ่าแบบนี้นะ
อ่า
คิดภาพต่อ
ครับ
เมื่อกี้ซื้อไปกี่ปีนะเราขาย
ห้าปีห้าปีครับ
ห้าปีครบสมมติครบ
อ่าราคาดีด
ห้าปีปั๊บเนี่ยคุณเอาค่าเสื่อมไปใช้ครบแล้วแปลว่านาฬิกาอันเนี้ย
ครับ ศูนย์บาท
อ่าเหลือบาทหนึ่งเพื่อคำว่าคือเหลือเหลือเหลือติดติดท้ายไว้ตามตามหลักการเหลือบาทหนึ่งคุณขายเท่าไหร่
อ่าหนึ่งบาท ครับ อ่าวันนั้นราคาตลาดแปดแสนนี่นะ
เออสมมติว่านั้นราคาตลาดแปดแสน keyword คือราคาตลาดแปดแสนใช่ไหม
เอาสักเจ็ดแสนแล้วกันปล่อยง่ายๆเออ
อ่ะ ถ้าปล่อยเจ็ดแสน บัญชีคุณจะเห็นกำไร เจ็ดแสน
<laughs> โอเค
หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเพราะหักไปบาทหนึ่งไป
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เออ
เออบัญชีคุณจะเห็นกำไรหกแสนเก้าเก้าเก้าใช่ป่ะ
เออ
แล้วเมื่อกี้คุณพูดว่าราคาตลาดแปดแสน
เออ
ภาษีเนี่ยจะบอกว่า กำไรจริงๆอ่ะแม่งคือเจ็ดเก้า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 นะเพราะราคาตลาดมันคือแปดแสน
เออ เออ
คือภาษีกับบัญชีเนี่ยมันคิดไม่เหมือนกันบัญชีมันคิดตามเงินที่คุณรับมา
อ่า ครับ
รับมาก็คือคุณบอกคุณขายเจ็ดแสนใช่ไหมอ่าเจ็ดแสนไปจบ
อืม อ่า
แต่ภาษีเนี่ยจะบอกว่าถ้าสินค้าตรงนี้มีราคาตลาด
ครับ
ต้องขายในราคาตลาด
อ่า
ไอ้แสนหนึ่งที่มันส่วนเกินเมื่อกี้ คุณต้องเอามาเสียภาษีด้วย
เออ
เออ
ต้องขายในราคาตลาดด้วยเออ
ต้องขายในราคาตลาดด้วยคือถ้าเมื่อกี้ต่อให้คุณจะบอกว่าคุณรับรู้เป็น เจ็ดแสน ไปคือขายขายราคาที่คุณอยากขายจริงๆไม่เป็นไรแต่ไอ้ส่วนต่างอีกแสนหนึ่งเนี่ย
เออ เออ เออ
คุณต้องเอามาเสียภาษี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามอัตราภาษีบริษัท
เออ
อืม
นั่นแปลว่า
นั่นแปลว่าตีง่ายๆคือเมื่อกี้กำไรคือ เจ็ดแสน ถ้วนแล้วกันนะใช่ป่ะใช่ไหมกำไรคือกำไรคือ
เออ
แปดแสนเจ็ดเก้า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 
ไม่เรา อ่า
กำไรจริงกำไรที่ต้องเสียภาษีอะคือ เจ็ดเก้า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  ผมตี แปดแสน แล้วกันนะ
เออ
คุณต้องเสียภาษีแสนหกตามอัตราภาษีบุคนิติบุคคลบริษัทคุณไงคุณเสียภาษี
อืม เออเพราะว่ามันเกินขึ้นไป
อืม
เออ
แล้วผมเปลี่ยนนิดเดียวนะสั้นๆอันนี้เห็นภาพง่ายๆนะคลิปนี้แม่งจบเร็วแน่นอน
เออ
คุณซื้อนาฬิกาเนี่ย
เออ
ชื่อคุณ
เออ
สามแสน
ครับ
ไม่มีค่าเสื่อมไม่ต้องตัดหาที่อะไรเลย คุณขาย แปดแสน
เออ
กำไร ห้าแสนนะ
เออ
คุณไม่ต้องเสียภาษี เพราะมันเป็นมันเป็นมันเป็นสินทรัพย์ที่คุณซื้อมาใช้งาน
เออ
มันเป็นสังหาที่คุณไม่ได้มุ่งค้าหากำไรแต่แรก
เออ
เหมือนคุณซื้อโทรศัพท์ซื้ออะไรมาใช้
เออ
มันเลยเป็นเหตุผลว่าถ้ากูตอบได้เลยใช่ไหมเนี่ยมันเลยเป็นเหตุผลว่าไอ้พวกของพวกเนี้ยไม่ควรซื้อชื่อบริษัท
เออ และถ้าในทางกลับกันอ่ะพี่อย่างที่บอกอ่ะสมมติหัวข้อมันคือเราซื้อเพื่อการลงทุนอ่ะเปลี่ยนเป็นทองอ่ะ
ถ้าเป็น
ทองแท่งเลยนะอ่ะ
ถ้าเป็นทองเมื่อการลงทุนน่ะก็เหมือนกันก็หลักการเดียวกัน
คือ
คือก็ถ้าคุณจะลงทุนทองแล้วคุณไม่ใช่บริษัทลงทุนทองเนี่ย
ครับ อ่า
มันเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะไม่มันเป็นไปได้ที่ค่อนข้างยากมากที่คุณจะไปซื้อทองเก็บ
อ่า
เออเพราะง่ายๆเลยคือคุณเอาเงินที่คุณมีไปซื้อทองเก็บมันก็จะกลับไปเคสนาฬิกาเหมือนเดิมคือยังไงคุณก็ไม่เสีย
อ่า อ่า แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยที่มันเป็นความ balance ของกฎหมายเนี่ยมันคือณวันที่เราเอาเงินไปซื้อสมมตินาฬิกาหรือทองก็ตามเนี่ยมันคือค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งของบริษัทด้วยถูกป่ะ
อาจจะใช่และอาจจะไม่ใช่เพราะว่าถ้ามันไม่ใช่สินทรัพย์ในการประกอบกิจการบริษัทมันมีเรื่องนี้ที่น่าที่น่าต้องมาคุยประเด็นต่อ
เพราะว่า อ่า อ่า
คือถ้าคุณซื้อของพวกนี้มาจริงๆไม่ไม่ใช่สินทรัพย์บริษัท
อ่า
แปลว่าคุณไม่มีสิทธิ์ตัดค่าเสื่อม
หมายถึงว่าถ้าไม่ได้เอาไปสร้าง
เออ
ผลกำไรเลยในบริษัท
ใช่คือไม่ได้เอาไปใช้งานจริงๆในบริษัทอ่ะคุณอาจจะไม่มีสิทธิ์ตัดค่าเสื่อมนี่คือประเด็นที่พี่คิดว่ามันน่าจะเป็นเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าวิธีคิดของกฎหมายเอาแบบภาษาคนง่ายๆคือแม่งคิดในมุมสองแบบคือคุณเป็นคนน่ะคนมันไม่ได้เกิดมาเพื่อหากำไรคนมาเกิดมาใช้ชีวิตดังนั้นคุณซื้อทรัพย์สินอะไรมาถ้าคุณไม่ได้แบบซื้อเพื่อเก็งกำไรโดยตรง
เออ อ่า อืม อืม ครับ ครับ อ่า
ซื้อซื้อขายขายของคุณเนี่ย
เออ
คุณไม่ไม่ผิด
อ่า
เพราะว่ามันคือการใช้ชีวิต
ครับ
แต่บริษัทเนี่ยใครใครใครก็รู้ว่าถ้าคนจะตั้งบริษัทมาแม่งไม่ได้ตั้งมาเพื่อใช้ชีวิตแม่งตั้งมาเพื่อทำมาหากิน
เออ อ่า
ฉะนั้นทุกอย่างที่เข้าบริษัทมามันต้องมีคำตอบว่าเอามาเพื่ออะไร
อ่า
อ่าหรือถ้าไม่เอามาเพื่ออะไรสุดท้ายสิ่งที่คุณเอาออกไป
ครับ
แม่งต้องมีกำไรเสมอ
อ่า
ลอจิกมันเลยก็เก็บภาษีฝั่งฝั่งบริษัทเยอะกว่าในทุกสินทรัพย์ที่คุณซื้อ
อ่า แล้วถ้าในทางที่พี่เกริ่นมาตอนแรกล่ะเรื่องหุ้นเรื่องอะไรอย่างนี้ล่ะ
หุ้นก็เหมือนกัน
อ่าหลักการเดียวกัน
อ่ะแต่การเดียวกันอย่างหุ้นเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่าถ้าเป็นถ้าเป็นคนเป็นบุคคลอ่ะซื้อหุ้นในตลาดหลักทรัพย์อ่ะ
เออ ครับ อืม
กำไรเหี้ยเท่าไหร่ก็ไม่เสียภาษี
เออ
เออแต่ถ้าคุณไปซื้อหุ้นในนามบริษัทกำไรตอนขายในราคาตลาดคุณก็ต้องเสียภาษี
เออ เออ อ่
เออ
อก็คือเป็นหลักการคนละคิด
อืมเป็นหลักการเหมือนกันคือหุ้นเนี่ยจริงๆในมุมของกฎหมายจริงๆอ่ะเขาเก็บทั้งคู่นะแต่ในฝั่งบุคคลเขาก็ตุ้นให้คนลงทุนเขาเลยบอกยกเว้นฝั่งบุคคล
ครับ อ่า
เอออะไรเงี้ยคือคือมันก็เลยเป็นเป็นเรื่องค่อนข้างยากว่าถ้าคุณไม่ได้มีบริษัทที่จัดตั้งขึ้นมาเพื่อลงทุนจริงๆ
ครับ
เออถ้าคุณบอกคุณตั้งบริษัทมาเพื่อลงทุนในนาฬิกาทองคำสินทรัพย์ต่างไอ้ของพวกเมื่อกี้ที่เราเรียกว่าเป็นสินทรัพย์เนี่ย
สินทรัพย์ต่างๆอ่า
มันจะถูกเรียกให้ชัดเจนว่าเป็นสินค้าคงเหลือ
อ่า
เพราะคุณซื้อมาเพื่อขาย
เหมือนอยู่ในสต็อกเออเออเออ
อ่าเป็นสต็อกแทนคือมันไม่ได้ซื้อมาใช้เออมันมันคือคือสินทรัพย์เนี่ยมันหมายถึงหมายถึงสินค้าด้วยแหละแต่ว่าพอคุณบอกว่าคุณตั้งบริษัทมาเพื่อทำธุรกิจโดยตรง
เออ ครับ เออ
ของพวกนี้มันถูกตีเป็นสินค้าแล้วมันไม่ทิ้งค่าเสื่อม
เออ อ่า
อืม
อืมนี่เลยเป็นอีกหนึ่ง วิธีคิด
เป็นหนึ่งเหตุผลที่คนไม่มีใครเขาเก็บพวกนี้ในบริษัทเท่าไหร่
อ่า
เออเราจะสังเกตว่าไม่ค่อยมีใครเห็นส่วนใหญ่วิธีการที่มันเห็นชัดชัดเจนสุดที่ทำกันบ่อยๆก็ซื้อรถไง
อ่า
เพราะรถมันยังมีคำตอบด้วยว่ารถมันใช้ในใช้งานอ่ามันก็คือมีค่าเสื่อมได้มันก็เลยมีเพดานของกฎหมายมาตั้งว่าหักค่าเสื่อมได้ไม่เกินเท่านี้อะไรเงี้ยเออเพราะเพราะรถมันยังพอแบบตอบไม่ได้ตรง
ใช้งานเออเออ เออ เออเออ
แต่ไอ้พวกอย่างเงี้ยบางทีถ้าเจอหลักการจริงๆก็ถามว่าเอาแล้วคุณซื้อมาทำไม
อืม
เพราะมันไม่ได้สินทรัพย์ของบริษัท
อ่า
เออถูกไหม
อ่า
อืม
เรียกว่าถ้าบริษัทเราไม่ได้ คือเราทำมาหากินในด้านอื่นเนี่ยก็ไม่ต้องไปเก็งกำไรอะไรรูปแบบนี้หรอก
จริงเอาเอาเอาง่ายๆเอาเงินออกมาให้ตัวเอง
เออแล้วไปซื้อของตัวเองเถอะ
แล้วก็ไปใช้ไปซื้อใช่ใช่น่าจะดีกว่าเออถ้าถ้าวางโครงสร้างดีๆอ่ะการเอาเงินออกมันไม่ได้เป็นเรื่องเรื่องร้ายแรง
เออเออ เออ
แล้วก็อาจจะคุ้มค่ากว่าในระยะยาว
แปลว่าจริงๆแล้วถ้าบางคนจะคิดว่าเฮ้ยการซื้อสินทรัพย์เหล่านี้มาเพื่อเป็นการลงทุน
อืม
แล้วก็หักค่าใช้จ่ายในบริษัทบางอย่างไปได้ด้วยฉันจะเป็นการยิงปืนนัดเดียวให้นกสองตัว
อืม อาจจะโดนยิงตัว <laughs> สำหรับคือมันไม่ไม่ไม่มันไม่ได้เหมาะกับทุกกรณีแล้วกันอ่ามันอาจจะมีบางอันทำได้ถ้าคุณเป็นธุรกิจแบบนั้น
เออ เออ
ไม่ผิด
เออ
อืม
แต่ถ้าสมมุติคุณไม่ได้เป็นทรงนั้นหรืออะไรเงี้ย
เออเออ
คุณก็พูดตรงๆคุณก็ต้องไปหาเล่หาซอยเข้าเอาอะ
เออ ใช่
ว่าสิ่งที่คุณซื้อมา มันจะใช้อะไรกับบริษัทที่ไม่ใช่แค่มาพูดว่าลงทุนแต่เพียงอย่างเดียว
อืม เออ
ถูกไหมพี่คือลงทุนเป็นประเด็นรอง
ใช่ ลงทุนมันเป็นรองเพราะบริษัทไม่ได้ตั้งเพื่อเพื่อลงทุน
อ่า
บริษัทตั้งขึ้นมาเพื่อ ประกอบธุรกิจธุรกิจที่คุณระบุไว้
เออ
คืออะไรฉะนั้นไอ้พวกนี้มันเป็นมันเป็นสิ่งที่เป็นไม่ได้เกี่ยวโดยตรงอย่างแล้วดังนั้น
อ่า
ถ้ามองในมุมการจัดการไม่ควรทำ
อ่า
อืม
โอเค
ครับ
นี่นะครับอีกหนึ่งเคส
อีกหนึ่งเคส
ที่ผมเชื่อว่าก็มีคนคิดเยอะ
มีคนคิดเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพี่จะผมมีเรื่องจะเล่านะผมเล่าออกอากาศไม่ได้
<laughs> เอาเนี่ย
เอาประมาณนี้
แล้วคุณเกริ่นมาอย่างเงี้ย
ใช่แต่ผมเล่าไม่ได้เฮ้ยผมเล่าไม่ได้คือเรื่องนี้มันมันกระทบหลายคนแต่ว่าเดี๋ยวผมเล่าให้คุณฟังอีกทีผมว่าจะเมื่อกี้ผมในใจคือกูอยากจะพูดแล้วแต่กูพูดไม่ได้ว่ะเดี๋ยวกูพูดให้ฟังเอออ่ะโอเค
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปสงสัยกับประเด็นนั้นสงสัยประเด็นนี้พอแล้วก็เคลียร์ปัญหาเรียบร้อย
ฮะ ใช่ครับ
นะครับผมนี่คือหลักการทางภาษี
ครับ
ส่วน อี พี หน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อืม ไปด้วยฮะ
ภาษีช่างสงสัยนะครับผมสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ